ต่อให้มีน้ำตาหยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายพันครั้งมาเยี่ยมยาม ต่อให้มีปัญหาร้อยปัญหามาตืมซ้ำหรือสิ่งอันใดก็ตามลูกสิบ่ยอมบ่แพ้ แม่อย่าเป็นห่วงลูกเธอ ต่อให้มีน้ำตา หยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายพันครั้งมาเยี่ยมยาม ต่อให้มีปัญหาร้อยปัญหามาตืมซ้ำหรือสิ่งอันใดก็ตามลูกสิบ่ยอมบ่แพ้ แม่อย่าเป็นห่วงลูกเธอ ต่อให้มีน้ำตา หยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายพันครั้งมาเยี่ยมยาม ต่อให้มีปัญหาร้อยปัญหามาตืมซ้ำหรือสิ่งอันใดก็ตามลูกสิบ่ยอมบ่แพ้ แม่อย่าเป็นห่วงลูกเธอ ต่อให้มีน้ำตา หยดมารดใจ ต่อให้ความโชคร้ายพันครั้งมาเยี่ยมยาม ต่อให้มีปัญหาร้อยปัญหามาตืมซ้ำหรือสิ่งอันใดก็ตามลูกสิบ่ยอมบ่แพ้ แม่อย่าเป็นห่วงลูกเธอ
แม่เอ้ย สบาย เพิ่นก็มาเพิ่ง ไปอยู่กับพี่
เดี๋ยวจะเอาก็โดนสิซื้อใหม่บิน
สัตว์ลงไป
โอ้พอดีเลยดีกว่าอีเกมขายถูก
อยู่ในกับเจ
โอเค
อยากของ น้ำที่ตาย
ยำปัก
ที่ไหนถึงมันที่คม
ที่ก็ดี
มันไม่ค่อยเขาตีเนาะ ใช่
ยังขา นี่มันจะเป้าขา
ต้นกระบะ
ไปหาแม่เจ้าคุณ
โอ้ เป็นดารา
ให้มันเป็นจ้า
ใช่แต่เป็นผู้กองหัว ทุกสื่อมันสองอย่าง ถ้าเติบโตมันก็ต้องแบบว่ามีที่ไปที่มา มันมาที่พอกิน มันข้ามมันลังเร็ว เห็นมันเห็น เดียวมัน
มันไม่ข้ามเลย
มันข้ามมันแบบ คนเลยมันแบบมันคือสงคราม ที่ไปที่มามันแม่งมันแบบเขา มันแบบ เขาแบบ แบบตีกันเห็ดตรงข้ามกันมันตีกันอันนี้เดียว จริงอะคุณว่าเป็นยังไงเนาะ ยังมีที่ไปที่มาแต่ตั้งเนี่ยตั้งเนี่ย เรื่องไม่มาเออเรื่อง เก็ตเรื่องบ่ เรื่อง เรื่อง
เรื่อง มันก็เรื่อง
คนเราคือการอุดหูอุดใจสืบหาสืบหนึ่ง มา
จะได้เก็บประโคตร
คนมีเขา
อ้าว มันก็มีเขา
มันเขางอ ฟักตัว
วิดีโอบ่นี่
คิวมีกะมันคือจำเลย
มันมืดกล้องเจ้านั่น แค่กล้องข่อยนี่เก่งจะป้างเลยตอนนี้นะ นักแบนเบิร์ดซื่อ
เปิดแสงให้แม่ในติแจนเอาไหมเอาไหม